ค่ะกระซิบบอกเล่าแนะนำให้ท่านได้รับชมกับ Mitsubishi Triton รถปี สองพันสิบสอง นะคะ รถยนต์คันนี้นะคะได้สภาพแบบเดิมๆค่ะ ไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมนะคะ สวยทุกจุดดูดีทุกมุมมองค่ะทุกท่าน เพราะว่าเจ้าของเดิมนะคะ ดูแลเป็นอย่างดีเลยค่ะ พาเข้าเช็คศูนย์ตลอดเลยทีเดียว ภาษีพรบปี หกเจ็ด ค่ะ ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ออกรถไม่ต้องใช้เงินนะคะ รถอยู่แถวโลตัสศรีนครินทร์สมุทรปราการค่ะ สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือนัดชมนะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้นะคะ เบอร์โทรผู้ขายโดยตรงค่ะ รถคันนี้นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สนใจติดต่อไปดูด้วยตนเองเท่านั้นเพื่อประโยชน์สูงสุดของตัวท่าน แอดมินเพียงแนะนำให้ชมเบื้องต้นไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ